วันนี้นะคะเราจะมาบอกเคล็ดลับว่าสาวอ้วนจะแต่งตัวยังไงให้ดูดีแล้วก็ดูแพง ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด save ไว้ แล้วก็มาดูกันว่า เอ้ย เราจะแต่งตัวยังไงดีให้เราสาวอ้วนแต่งตัวแล้วแบบดูดีแล้วก็ดูแพงนะคะ มาดูกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะคะ เราเลือกเป็นเสื้อคอวีลึกนะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็ดูไม่ตันด้วยนะ เวลาที่เราใส่เสื้อคอที่มันสูงๆนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยยิ่งดูตันนะ พอใส่เป็นคอกว้าง ใส่สวยแล้วก็ดูดีด้วย ใครมั่นใจมั่นใจนะคะ ก็ใส่เป็นแบบโชว์แบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เสื้อคลุมค่ะ อย่างที่สองนะคะ นี่เลยเราก็เลือกเป็นเสื้อคอปาดแบบนี้นะคะ เห็นไหมเซ็กซี่เซ็กซี่คือคนอ้วนอย่างเราเนี่ยก็เซ็กซี่ได้ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องเลือกเสื้อให้เหมาะกับตัวเองนะคะ นี่เลยเราก็แบบว่าเออโชว์ไหล่ด้านข้างนิดนึงนะคะ ให้มันดูมีอะไรนิดนึง ด้านนี้แขนใหญ่ใช่ไหมคะ ไม่เลยนี่เลย โพสท่าแบบนี้ไปเลยนะคะ สวยๆค่ะ เป็นเสื้อคอปาดแบบนี้ ให้เราดูเซ็กซี่แล้วก็ไม่ดูตันด้วยนะ ถ้าเราใส่เสื้อคอสูงๆตันๆก็คือไม่ได้เลยค่ะ เสื้อแบบนี้ค่ะ เสื้อปาดไหล่สำหรับสาวอ้วนนะ ลำดับที่สามนะคะ นี่เลยก็คือสูทผ้าทอ สูทผ้าทวิสต์แบบนี้นะคะ สาวอ้วนอย่างเรานี่เดี๋ยวถอยไปให้ดูแบบไกลๆนะ นี่เลยสาวอ้วนอย่างเราใส่สูทผ้าทอ ได้ความหรูความแพง และที่สำคัญนะคะ การเลือกสูทก็ต้องเลือกนิดนึงนะ ใส่เป็นทรงแบบสไตล์เข้ารูป อย่าใส่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยยิ่งดูตัวอ้วน นี่เป็นไงคะ สวยดูดีดูแพงเลยสำหรับงานเสื้อสูทผ้าทอแบบนี้นะคะ และอย่างที่สี่นะคะ เครื่องประดับสีทองแบบนี้เลย ได้ความแบบหรูหราดูแพงนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราอาจจะแบบนี่ อย่างอันนี้ที่ก๊อฟใส่อยู่ก็คือไม่ใช่แพงเลยนะคะ ลูกค้า สิบ บาท ยี่สิบ บาท แต่เราเลือกดีไซน์และก็วัสดุให้ดูดีค่ะ ก็ได้ลุคแบบดูสวยดูแพงไปเลยนะสำหรับสาวอ้วนอย่างเราค่ะ อย่างที่ห้านะคะ นี่เลยแว่นตาดำค่ะ เพิ่มความชิค เพิ่มความแบบเอ้ย มีความเก๋ๆนะคะ หรือว่าอย่างก๊อฟเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบปล่อยผมใช่ไหมก๊อฟก็เลยชอบใส่แว่นดำแบบนี้นะคะ คาดหัวไปเพราะว่าจะทำให้หัวของเราเนี่ยเอ้ยมันดูแบบมีอะไรนะ เพราะว่าเราไม่ชอบปล่อยผมใช่ไหมแล้วเราคนอ้วนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องร้อนเหมือนก๊อฟใช่ไหมไม่ชอบปล่อยผมแบบนี้ นี่เลยค่ะ แว่นตาดำจะใส่คาดผมก็ได้หรือว่านี่เลยจะใส่เป็นแว่นแบบนี้นะคะ เพิ่มความชิคความแพงได้เลย ห้า อย่างแค่นี้เองค่ะ ก็ทำให้สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ได้ลุคแบบดูดีดูแพงแล้ว ใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ อย่าลืมกด save ไว้นะ หรือว่าใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ อยากจะรับสาระดีๆสาวอ้วนอย่างเรานะ กดติดตามกันได้เลยค่ะ